ผมจะมาประมาณแนวพี่มาร์กเลยครับ ก็คือแบบอยากทำงานในวงการนี้ครับ แล้วก็อยากช่วยพ่อแม่ด้วยครับ ก็ประมาณว่าแบบยังไงดี ก็คือก็คือผมผมแบบจะชอบดูแล้วก็ตอบคำถามเหมือนครูอะครับแบบ <laughs> ในทีวีอย่างเงี้ยเวลาเขาถามก็ผมก็ <laughs> ก็คือชอบด้านแสดงชอบชอบแสดงชอบร้องเพลงอะไรครับ มันเหมือนแบบเป็นงานที่แบบมันไม่เหมือนงานอาชีพอื่นๆครับคืออาชีพอื่นๆใช้แบบ ก็คือแบบสมมุติเป็นบัญชีอย่างเงี้ยก็นั่งคิดเลขทั้งวันใช่ไหมนี่มันเหมือนใช้อารมณ์อะไรครับ ใช้ด้านความรู้สึกอะไรเงี้ยในการอันนี้ออกมาให้คนดูอะไรครับ ก็เลยชอบชอบชอบอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นที่หนูเล่าให้เพื่อนฟังว่าทำไมหนูถึงต้องวิธีการไปประกวดของหนูมันขึ้นรถลงเรือ
อ๋อก็คือแบบ
ขึ้นเหนือล่องใต้ขนาดนั้น
ก็คือแบบยังไม่อยากบอกพ่อแม่ครับ ก็คือแบบก็เคยผมอะไปประกวดที่ไหนก็ไม่เคยได้เลยครับ ก็คือแบบ <laughs> ถ้าเราจะร้องไห้
โอ้ จริงเหรอ อย่าร้อง
Fighting
เอาป่ะ เช็ดหน้า
อยู่ใกล้มาแล้วเครียดน้ำตาจะไหลเลยนะ
ก็
ฝรั่งก็ทำตามหน้าที่
It's alright. It's alright.
Alright, alright.
It's alright, my friend. It's alright.
เช็ดน้ำตา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวมาเล่าทีหลังครับก็คือ
ไม่ได้ค่ะเสียงหลงไปแล้ว
ก็ก็คือก็คือมาก็วันนั้นอาทิตย์ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือเพื่อนเพื่อนมาบอกว่ามี เอ เอฟ นะ แล้วปีนี้มันเปิดสิบห้าด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบก็เลยก็เลยแบบเออลองลองมาดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อย่า อย่า อย่า
ให้เพื่อนเล่าไปค่ะปล่อยเพื่อนเล่าไป
ก็คือแบบ ก็เลยซ้อมร้องเพลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแบบแล้วก็เก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ มาแล้วก็ขึ้นรถแล้วแบบคือแบบมันรถมันก็เต็มอะครับ แล้วแบบเหลือแต่รถปสองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตอนนั้นก็แบบประมาณตีสี่มาครับ ไปที่บขสก็ไปนั่งไปขึ้นรถไปจองตั๋วไปจองก็ไม่มีที่นั่งก็คือก็เลยขึ้นไปบนรถปสองครับ ก็คือมันไม่มีที่นั่งก็ยืนใช่ไหมครับยืนสักพักมันก็แบบไม่ไหวครับ มันเมื่อยมาก ก็แบบนั่งลงกับพื้นในตรงร่องกลางครับก็แบบพอมาถึงขอนแก่นก็ร้องร้องเสร็จปั๊บแล้วมันก็ได้มันรู้สึก ก็คือแบบครูชมก็แบบก็ดีครับ ก็บอกว่า แต่ว่าก็ยังไม่ได้วันนั้นก็คือครูบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวโทรไปบอกก็คือแล้วทีนี้ก็นั่งรถกลับ ตอนนั่งรถกลับก็ ก็แบบโทรโทรบอกพ่อแม่ก็ยังไม่รู้เลยครับ ก็แล้วทีนี้พี่เขาก็โทรมาตอนระหว่างกลางทางครับ ก็คือแบบเออดีใจมากนะรู้สึกแบบเฮ้ยขอให้มันแบบเป็นจริงทีเถอะความฝันอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เลยลงรถลงรถกลางทางครับ ก็มันไม่มีรถมาครับ ก็คือกำลังจะกลับโคราชครับ แล้วก็ลงกลางทางระหว่างทาง ก็ยืนรอรถข้างทางเนี่ยครับ ก็โบกรถ <laughs> มันก็ไม่มีใครจอด
โอ้ยเศร้า
แล้วก็รอสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มีรถกรุงเทพขอนแก่นมา ขึ้นมา พอมาถึงขอนแก่นปั๊บลงที่มอสก็ไม่รู้จะไปที่ไหนไม่มีที่นอนประมาณสี่ทุ่มครับ เสื้อผ้าวันต่อมาก็ยังไม่มี แล้วก็เดินไปคนเดียวเดินไปขึ้นตุกๆแล้วก็ถามเขาว่าที่ไหนมีขายเสื้อผ้าบ้าง แล้วก็ไปที่ไหนขอนแก่นไปเดินซื้อเสื้อผ้าคนเดียว ซื้อเสร็จปั๊บก็เดินหาโรงแรมแล้วไม่มีตังค์ ตังค์ไม่พอโรงแรมก็เดินหาอพาร์ตเมนต์ที่มันถูกๆ แล้วพอได้อพาร์ตเมนต์ปั๊บ ก็หิวข้าวเพราะยังไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลยเพราะว่าแบบรอออดิชั่นอะไรเงี้ย ผมก็ไปซื้อของมากินประมาณตีหนึ่ง แล้วครูก็คอมเมนต์เรื่องร้องใช่ไหมครับก็เลยแบบซ้อมร้องเพลง ถึงประมาณตีสามตีสี่อะครับ แล้วก็นอนตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงเช้าก็มาวิ่ง แล้วก็ไปออดิชั่นตอนเช้าครับ
โอเคค่ะปอปอประกวดมา หลายครั้งใช่ไหมที่บอกว่าแล้วมันผิดหวังมาตลอดถูกไหมลูก
ครับ ก็คือไปเวทีไหนก็คือตกรอบแรกตลอดเลยครับ
โอเค แล้วถ้าเกิดปอยอมแพ้ตั้งแต่วันนั้น ปอก็ไม่ได้มานั่งอยู่ในนี้ถูกไหมลูกอืม นะทุกคนก็รู้ไว้ว่า คุณเข้ามาแล้ว ครูเชื่อว่าเพื่อนๆเราที่ ที่ออกไปอ่ะ หลายๆคนก็พยายามไม่ไม่แพ้ปอ เนาะ ฉะนั้นเราได้โอกาสมาแล้วเราเป็นตัวแทนเขาวันนั้นรู้ไหมมีเพื่อนหนึ่งคนเดินมาหาครูแล้วก็บอกว่า อ่า <laughs> เป็นแล้วก็เศร้า <laughs> เขาเดินมาหาครูแล้วบอกครูสอนเพื่อนหนูให้ดีนะให้เขาทำแทนหนูด้วยเออเขาบอกอย่างงี้เราบอกโอ้ได้ได้เดี๋ยวทำให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวทำให้เต็มที่ฉะนั้นจะบอกว่า อย่าพูดว่ายอม คนที่เขาไม่ยอมอะมีอยู่ข้างนอกเยอะแยะ อืมเข้าใจไหม แล้วเราเป็นตัวแทนเขา Comedy เกิดขึ้น moment นี้ อ้าวอาจารย์ไปด้วยขอบคุณพี่เขาจังเลย แหม
ขอบคุณครับ
แง้มมาเป็นตัวเอง
ใครเอาบ้างครับ
อ้าวทิชชู่ เข้าใจปะลูกนะเราเข้ามาแล้วจำเวลาเนี้ยจำสิ่งเหล่านี้ไว้ในใจท่องไว้เสมอว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวของเราเองละเราทำเพื่อคนหลายๆคนเราทำเพื่อคนที่เรารักเราทำเพื่อเพื่อนของเรา นะคะที่เหลือที่ไม่ได้เข้ามานะแล้วเขาฝากฝากครูจริงๆนะเขาเดินมาบอกว่าสอนเพื่อนหนูให้เต็มที่นะคะอะไรเงี้ยเออให้เขาทำแทนหนูด้วย ครูแบบว่าอืมโอเคได้เดี๋ยวจัดไป นะคะโอเคฉะนั้น
อยากได้อีกอ่ะ
เหนื่อยได้ลูก ท้อได้ท้อได้แต่อย่าถอย <laughs> เข้าใจไหมเราจะพูดสโลแกนเพื่ออะไรแต่ว่านั่นแหละคือถ้าเกิดสมมุติว่าหนูเหนื่อยหนูท้อหนูหยุดพักบ้างแล้วเริ่มใหม่ โอเค ปอขอบคุณมากครับ ป่าเบน
ก็ปิดเทอมครับก็ ก็ไม่มีอะไรทำครับก็เลยเห็น